เรื่องราวของเหล่าอสูรข้างขึ้นและข้างแรมที่ยังไม่ถูกเปิดเผยในเนื้อเรื่องหลักครับ story ของพวกเขาในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นั้นครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะทำการเปิดเรื่องราวพวกข้อมูลของอสูรข้างขึ้นแล้วก็อสูรข้างแรมครับว่าพวกเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงก่อนที่จะมากลายเป็นอสูรนั่นเองครับโดยพวกเหล่าอสูรข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ครับจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลลักษณะนี้ในเนื้อเรื่องหลักครับแต่ข้อมูลพวกนี้เนี่ยถูกบอกเล่ามาในหนังสือแฟนบุ๊กเล่มที่สองนั่นเองครับเรื่องราวของนาคิเมะอสูรข้างขึ้นตัวใหม่นะครับคือตอนที่เธอเป็นมนุษย์เนี่ยเดิมทีเธอก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรครับเธอได้แต่ทำการบรรเลงบิวะหาเงินไปวันๆครับและเธอเนี่ยมีสามีด้วยครับสามีของเธอก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเออเอาแต่เล่นการพนันนะครับทำให้ตัวนาคิเมะเองเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ลำบากแร้นแค้นครับและมีอยู่วันหนึ่งครับสามีของเธอเนี่ยทำการเอาชุดกิโมโนสำหรับใส่บรรเลงเพลงบิวะของนาคิเมะที่มีอยู่ชุดเดียวเนี่ยเอาไปขายเพื่อเอาเงินไปเล่นการพนันนะครับทำให้นาคิเมะคือโกรธมากนะครับผมอูของทำมาหากินเงี้ยไปขายได้ยังไงนะครับด้วยความโกรธนี่เองครับเธอก็ใช้ค้อนทุบสามีของเธอเองจนตายครับและหลังจากนั้นเธอก็ไปยังสถานที่ทำงานของเธอครับโดยใส่ชุดกิโมโนโทรมๆที่เธอใส่อยู่เป็นประจำครับพอแขกเห็นว่าชุดกิโมโนมันดูโทรมๆไม่ได้สวยงามนะครับก็กลายว่าเหล่าแขกเหล่าลูกค้านะครับก็ทำท่าทีทำสีหน้ารังเกียจนากิเมะครับตอนนี้ด้วยการที่นากิเมะเพิ่งจะฆ่าคนมาใช่ไหมมันก็แบบมีความลนมีความโลกมีความเกรงนะครับเธอก็บรรเลงเพลงบิวะไปทางที่เกรงเกรงสั่นๆอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับแต่กลายเป็นว่ามันกลับได้รับคำชมจากเหล่าแขกครับว่าเฮ้ยวันนี้นากิเมะเนี่ยโหบรรเลงเพลงเพราะพริ้งซะเหลือเกินนะครับนากิเมะจับเคล็ดได้ครับว่าเฮ้ยฆ่าคนแล้วมาเล่นเพลงแม่งเล่นเพลงเพราะเว้ย กลายว่าหลังจากนั้นครับทุกครั้งก่อนที่นากิเมะจะมาบรรเลงบิวะครับเธอจะทำการฆ่าคนก่อนนั่นเองครับแล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับฆ่าคนแล้วก็ไปเล่นเพลงฆ่าคนแล้วก็ไปเล่นเพลงครับแล้วก็นั่นแหละครับผมเออทุกครั้งที่เธอทำแบบนี้ครับผู้คนก็จะชอบมากๆครับเพราะว่านากิเมะนี่คือเล่นเพลงได้เพราะเวลาโลกๆนะครับจนมาอยู่วันหนึ่งครับเธอเลือกเหยื่อที่จะฆ่าครับโดยเหยื่อคนนั้นเนี่ยก็คือมุซันครับผมเธอเนี่ยจะทำการฆ่ามุซันก่อนที่จะไปเล่นเพลงนะครับแต่เนื่องจากว่ามุซันเป็นอสูรนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวนากิเมะเองเนี่ยที่โดนเล่นงานกลับซะเองครับนากิเมะก็ตายครับผมก็ทำให้โดนมุซันเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นอสูรครับเรื่องราวของฮังเทนงูก่อนที่จะมากลายเป็นอสูรครับเขาเนี่ยเป็นทั้งจอมโกหกตั้งแต่เด็กครับเป็นคนที่ชอบเข้าบ้านคนอื่นชอบขโมยของคนอื่นครับมีครั้งหนึ่งเขาเคยเดินไปชนนักเลงครับแต่เขาก็แกล้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยตาบอดมองอะไรไม่เห็นครับอีกฝ่ายก็เลยไม่เอาเรื่องครับแถมใครต่อใครเนี่ยยังมีความสงสารเห็นอกเห็นใจฮังเทนงูอีกด้วยครับ หลังจากนั้นครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันดีว่ะนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะโกหกว่าตัวเองเนี่ยตาบอดเรื่อยมาครับแล้วก็เริ่มขโมยของนับแต่นั้นเลยครับเขาเป็นคนที่มีความคิดบิดเบี้ยวบิดเบือนความจริงเพื่อเข้าข้างตัวเองได้อย่างหน้าตาเฉยครับมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เคราะห์ร้ายครับแล้วก็ชอบว่ากล่าวโทษคนรอบข้างว่าคนอื่นเนี่ยผิดอยู่เสมอครับเป็นคนที่ชอบร้องขอความเห็นใจจากคนอื่นครับด้วยการที่แบบเป็นจอมโกหกนะครับเขาก็มักที่จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอายุตัวเองครับโกหกเรื่องชื่อโกหกเรื่องอายุโกหกเรื่องประวัติตัวเองไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ในตอนนั้นๆนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยก็แทบจะจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะครับว่าชื่อจริงอายุจริงแล้วก็ประวัติตัวตนจริงๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ครับมีหลายต่อหลายครั้งครับที่เขาเคยมีทั้งลูกมีทั้งเมียครับแต่ด้วยคำโกหกของเขาเองด้วยความไม่ซื่อตรงของเขาเองเนี่ยเขาก็จะโดนตัดพ้อต่อว่าครับและโดนกดขี่ข่มเหงเลยเลือดขึ้นหน้าแล้วก็ฆ่าเมียฆ่าลูกทิ้งครับมันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนี้นี่คือซ้ำไปซ้ำมาตลอดเลยครับและเขาในสมัยหนุ่มๆนี่ครับมักจะมีความคิดว่าในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีใครหรือว่าไม่มีอะไรที่น่าสงสารไปกว่าตัวเองอีกแล้วครับเรื่องราวของเกียโกะก่อนที่จะมาเป็นอสูรครับในแฟนบุ๊กเล่มที่หนึ่งเนี่ยจะมีการบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทรมานสัตว์ชอบฆ่าสัตว์ครับชอบพาชิ้นต่างๆมาทาสีแล้วก็ปั๊มลายลงบนกระดาษครับเอากล้างเอาเกล็ดมาสะสมในไหครับผมเป็นการกระทำที่สยองมากนะครับเขาทำพฤติกรรมผิดเพี้ยนแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาครับแล้วก็จะพูดยกย่องว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นงานศิลปะครับทำให้เขาเนี่ยโดนรังเกียจจนต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในหมู่บ้านชาวประมงที่เขาเกิดแล้วก็เติบโตมาครับส่วนในแฟนบุ๊กเล่มที่สองครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับบอกว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่นอกหมู่บ้านชาวประมงใกล้ชายทะเลครับก็ด้วยการกระทำที่ผิดแปลกของเขานะครับก็ทำให้โดนรังเกียจได้หนึ่งครับพ่อแม่ของเขาตายครับคือพ่อแม่เนี่ยออกไปทะเลไปหาปลาแล้วก็ไม่ได้กลับมาครับพอถูกพบอีกทีแล้วผมก็เจอว่าจมน้ำขึ้นอืดมีบาดแผลฉกรรจ์ไปแล้วครับใครต่อใครในหมู่บ้านเนี่ยต่างพากันคิดว่าเกียโกเนี่ยอาจจะเป็นบ้าไปแล้วครับเลยเฝ้าดูอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเกียโกได้ทำการฆ่าเด็กในหมู่บ้านที่มาล้อเลียนตัวเองครับทำการยัดเด็กคนนั้นเนี่ยใส่ไหและดูว่าเขาจะคิดว่าศพที่จมน้ำขึ้นอืดของพ่อแม่ของเขาเนี่ยมันช่างสวยงามช่างน่าประทับใจเหลือเกินครับแล้วคืนนี้ครับพ่อแม่ของเด็กๆที่โดนเกียโกะฆ่าเข้าไปนะครับพอรู้เรื่องเข้าก็เลยแบบโกรธมากๆนะครับผมจนใช้ฉมวกสองง่ามเนี่ยแทงเกียโกะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เกียโกะตายครับแต่คือผ่านไปครึ่งวันแล้วมันอึดเหลือเกินนะมันก็ยังไม่ตายครับก็คงอยู่อย่างนั้นนะบังเอิญครับผมจะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ครับเพราะว่ามุซันเนี่ยผ่านมาพอดีครับก็เลยทำให้เกียโกะเนี่ยกลายเป็นอสูรครับชื่อของเกียโกะในตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีชื่อว่ามานางิครับพอเป็นอสูรนะครับเขาก็เป็นคนที่ชอบกินเนื้อเด็กครับและชอบดัดแปลงร่างกายตัวเองด้วยครับชอบหัวเราะเยาะดูหมิ่นดูถูกสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นครับส่วนเรื่องราวของเอ็นมุก่อนที่จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับต้องบอกว่ามุซันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เอ็นมุกลายเป็นอสูรนะครับเรื่องราวของเอ็นมุนี่ก็จะแปลกๆนิดนึงครับคือด่วนว่าเอ็นมุเนี่ยจะหิวมากๆครับก็เลยทำการควักไส้ของตัวเองเนี่ยมากินครับผม และเอ็นมูคือก็ไม่รู้สึกเจ็บถึงบาดแผลที่มันสาหัสถึงชีวิตนะครับเขาก็ยังมีการพูดจาแสดงความอิจฉาริษยาในตัวมุซันนะที่มุซันเนี่ยเป็นอสูรครับพอพูดจบเสร็จแล้วครับเจ้าตัวเอ็นมูเนี่ยก็สิ้นใจตายหัวใจหยุดเต้นอะไรกันไปครับมุซันเห็นอย่างนั้นครับก็ดูว่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะเออเปลี่ยนให้เอ็นมูเนี่ยกลายเป็นอสูรครับก็ทำให้เอ็นมูเนี่ยเป็นอสูรนับแต่นั้นมาครับแล้วเอ็นมูก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมาจนได้กลายเป็นอสูรข้างแรมลำดับที่หนึ่งนั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพวกเหล่าอสูรข้างขึ้นข้างแรมที่ไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักครับส่วนพวกตัวที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้เนี่ยก็คือมันจะมีบอกในเนื้อเรื่องหลักนะครับแล้วผมก็เคยทำประวัติตัวละครแต่ละตัวอะไรกันไปครบหมดแล้วนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแต่ละตัวที่ผมเล่ามาในคลิปนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มี story ที่น่าเห็นใจน่าสงสารอะไรสักเท่าไหร่ครับผมอสูรบางตัวตอนที่เป็นมนุษย์นะครับออกแนวโรคจิตน่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงด้วยซ้ำไปนะ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจจะถูกกำหนดไว้เป็นไว้เป็นพล็อตเรื่องอยู่แล้วนะแต่เนื่องด้วยอ่ะอาจจะเป็น story ที่ใส่เข้าไปในเรื่องอาจจะไม่สนุกอาจจะเป็น story อาจจะเป็นพล็อตเรื่องที่ขายไม่ได้นะทำให้โดนตัดทิ้งไปก็เป็นได้ครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับแล้วก็ก่อนจากกันไปครับก็เดี๋ยวเราจะมีการแจกของรางวัลด้วยนะครับโมเดลที่ผมกดสุ่มกาชาปองมานะครับกดแชร์คลิปนี้ครับผมอ่ะก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลอะไรกันไปครับส่วนคนที่ดูใน YouTube นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดแชร์โพสต์นี้ที่ Facebook ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ